สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงจ้ะพี่จ๋าพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่เป็นพระบูชานะคะพี่นะคะอาแจ้งให้ทราบก่อนค่ะพี่ขาตรงนี้นะคะจะมีตำหนินิดเดียวนะคะพี่นะคะจะมีตำหนินิดเดียวนะคะพี่พอดีเหมาบ้านมาได้นะคะพี่ขานะคะ ตามสภาพนะคะพี่เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่เนี่ยอันนี้ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงวัดก่อนดีกว่า วัดให้ดูก่อนนะคะพี่ว่าหน้ากว้างอะ อยู่ที่เท่าไหร่ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วจ้ะพี่เกือบเกือบหกค่ะพี่ตีว่าหกนะคะพี่ส่วนความสูงจะพี่จ๋าความสูงจะอยู่ที่ประมาณแปดจ้ะพี่ความสูงจะอยู่ที่ประมาณแปดแปดค่ะพี่กว้างหก สูงแปดจ้ะพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะสภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ สภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขนาดตั้งบูชาใหญ่นะคะพี่นะคะกว้างหกค่ะพี่ขาสูงแปดนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่า ภาพไม่ชัดนะคะพี่พี่ไลน์หาหนูเลยจ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะ ตรงนี้จะมีแผ่นทองขนาดหนูจับค่ะพี่นะคะเศษเนื้อพระยังร่วงจ้ะพี่นะคะ ขนาดจับเบาๆไว้นะคะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขนาดบูชาใหญ่นะคะพี่ขารายการนี้ค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่พระไม่ว่าองค์เล็กหรือองค์ใหญ่นะคะพี่หนูก็คิดค่าส่งแค่ห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะบูชาก็คิดแค่ห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนจ้ะ มีองค์เดียวนะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะคะแจ้งให้ทราบกันก่อนนะคะพี่นะคะ ใต้ฐานจ้ะพี่เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานอีกทีนะคะพี่จะไปองค์อื่นต่อจ้ะพี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ตรงนี้จะเขียนว่าพ่อทวดนะคะพี่นะคะ จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่จะเป็นรายการเล็กๆนะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งจ้ะ จะเป็นรายการเล็กๆจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการเล็กๆมาแล้วจ้ะพี่จ๋าราคาย่อมเยานะคะพี่ซื้อกับช่องการะเกดสบายกระเป๋าตังค์ได้เลยจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะจ๊ะพี่แป๊บนะจ๊ะ ขอขยับไปนิดนึง รายการนี้จะเป็นอ่า เขาเรียกว่าหลวงพ่อพินะไหมคะพี่ชะมดค่ะพี่ชะมดค่ะพี่นะคะ เห็นตะกรุดสองดอกไหมคะพี่จะมีตะกรุดสองดอกนะคะพี่นะคะ แล้วตรงลำคอค่ะพี่จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ มีเพชรตาแดงๆจ้ะพี่นะคะรายการนี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ชะมดหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หัวชะมดหลวงพ่อพินะจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหัวชะมดหลวงพ่อพีนะจ้ะ อันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ วัดละหารไร่จ้ะพี่พร้อมซองอย่างนี้นะคะพี่นะคะเปิดมาจ้ะพี่นะคะ จะเขียนว่าหลวงปู่ทิมกับพี่อ่าเขียนว่าเจริญพรนะคะพี่เห็นไหมด้านบนจะเขียนว่าเจริญพรนะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่พร้อมถุงซิปอย่างนี้เลยนะคะพี่ ได้พร้อมถุงซิปอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าอันจะเป็นลกแมวจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นลกแมวนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่จะมีแผ่นอาจจะมีรอยทองจุดๆนะคะพี่นะคะ พร้อมห่วงเชื่อมอย่างนี้นะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะหกร้อยอ่าขอโทษจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นฤาษีอะไรบทยาเนื้อผงอะไรสักอย่างจ้ะพี่จ๋านะคะพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้ารายการนี้ค่ะพี่ขาสวยงามมากนะคะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นฤาษีนะคะพี่ฤาษีบทยาเนื้อผงประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงตลับเมตรอยู่ไหน ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งครึ่งค่ะพี่นะคะเกือบเกือบสองนิ้วครึ่งนะคะพี่ส่วนความยาวจะพี่จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่นิ้วนะจ๊ะพี่นะคะ นะคะพี่เป็นฤาษีนะคะพี่เหมือนถืออะไรสักอย่างค่ะพี่ตามสภาพจ้ะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแพะจ้ะพี่แต่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะมาในกรอบพลาสติกนะคะพี่มีรอยจานนะคะมีรอยจานค่ะพี่ขารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นแพะนะคะพี่เลื่อมในกรอบพลาสติกเก่านะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่นะคะ เป็นสีผึ้งนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะนะคะด้านในจะมีสีผึ้งนะคะพี่แล้วก็จะมี ดอกแล้วก็จะมีก้นหอยแล้วก็จะมีอันนี้อันนี้ไม่ทราบว่าอะไรนะคะพี่นะคะเป็นสีผึ้งนะคะประกอบด้วยพระสามองค์นะคะพี่เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่กาเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋าส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอ่า หลวงปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองพร้อมกล่องนะคะพี่นะคะ เป็นเนื้อกะไหล่ทองพร้อมกล่องจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทพร้อมกล่องอย่างนี้เลยค่ะพี่ค่ะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้เลยนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยแม่เหล็กดูดนะจ๊ะพี่เป็นสร้อยแม่เหล็กดูดถามว่าสวมคอได้ไหมยาวไหมยาวจ้ะพี่จ๋าตรงกลางนะคะพี่ก็จะมีเชือกห้อยอย่างนี้จ้ะพี่ตรงกลางจะมีเชือกห้อยมาอย่างนี้นะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะเป็นเชือกนะคะพี่แม่เหล็กดูดนะคะพี่ขานะคะยิ่งใส่พระยิ่งสวยจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสร้อยแม่เหล็กดูดจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นอาของหลวงพ่อทาบนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะพี่ขานะคะ ในถุงจะมีพระอยู่ประมาณสามถึงรายการจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสีพึ่งนะคะพี่นะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสีพึ่งจ้ะส่วนรายการที่สองก็จะเป็นพระจ้ะพี่นะคะ ชัดไหมจ๊ะพี่ไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะส่วนรายการที่สามจะเป็นเหรียญจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะตรงข้างเหรียญจะเขียนว่าทาบนะคะพี่นะคะในชุดหนึ่งก็จะประกอบด้วยเชือกจ้ะพี่มีเชือกด้วยหนึ่งเส้นจ้ะพี่นะคะชุดนี้นะจ๊ะพี่จ๋าคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะ พร้อมถุงซิปค่ะพี่ค่ะในเห็นไหมเขียนว่าหลวงพ่อทาบนะคะพี่นะคะวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ เซตนี้จะมีอยู่สามรายการนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่หนูลืมชื่อจ้ะพี่นะคะ หนูลืมชื่อนะคะพี่รายการนี้เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยค่ะพี่มียันนะคะพี่นะคะ แต่ว่าไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้านะคะ หนูไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่นะคะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ มีจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นด้ามงานะจ๊ะพี่นะคะ เป็นด้ามงานะคะ พี่รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทจ้ะ ด้ามงาทั้งเล่มนะคะ พี่นะคะด้ามงาทั้งเล่มจ้ะพี่นะคะ สภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะเป็นด้ามงาทั้งเล่มนะคะคุณลูกค้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะนะคะ รบกวนฝากคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าใหม่กดติดอ่ะขอโทษจ้ะพี่ รบกวนฝากคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่ากดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นพระปุหนังจ้ะพี่พระปุหนังเป็นพระกุนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปุหนังนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าปุไหนหรือว่ากุไหนนะคะขุนแผนหนุมานหลวงพ่อกลวยจะพี่จ๋านะคะอุ้มเด็กจะมีหัวกะโหลกนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นสีเขียวนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เก่าๆสวยๆนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่นะคะ หลวงตาอะไรอะหลวงตา หลวงตาเบาะหลวงตาอะไรนะคะพี่วัดภูตะอะไรเนี่ย หลวงตาเบาะ นะคะพี่ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเหมามาได้นะคะพี่นะคะหลากหลายมากจ้ะพี่นะคะ อี พี ช่วงหลังๆจะมีเนื้อผงมาหน่อยนะคะพี่นะคะพี่เพราะว่าเหมามาได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทหนูไม่แน่ใจว่าเขาอุ้มไก่หรือเปล่านะคะพี่นะคะแล้วก็ ข้างล่างนี่เหมือนมีคนนอนนะคะพี่อันนี้คือจินตนาการของแม่ค้านะคะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ มีทั้งหมดห้าองค์จ้ะพี่นะคะ ไม่มีเขียนให้แม่ค้าอ่านด้วยจ้ะพี่นะคะ ถ้าจะปิดบอกว่าที่มีอยู่ห้าองค์ในองค์เดียวกันนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อป่านขี่ปลาจ้ะพี่นะคะพระเนื้อดินนะคะพี่ไม่ทราบว่า เนื้อดินหรือเนื้อผงนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูเอี่ยมจ้ะพี่พลาสติกเก่าๆจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ จะเป็นเหรียญพระครูเดิมจ้ะนะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่รายการนี้นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นพระค่ะพี่ เป็นปิดตาถักเชือกแล้วก็เหมือนหุ้มกระเช้านะคะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ หุ้มกระเช้าเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ องค์ที่สองก็เช่นกันจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเสมาปุโตะจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเสมาปุโตะจ้ะ เหรียญหลวงอ่าปู่เอี่ยมจ้ะพี่ฉลุค่ะพี่กะไหลทองหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญสีมาอ่าเป็นเหรียญฉลุนะคะพี่หลวงพ่อกันปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่นะคะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะเหรียญพ่อเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนนะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ คนจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงอ่าหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าขอโทษจ้ะพี่นะคะมีตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังนะคะพี่นะคะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาปูทิมจ้ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นปิดตาปูทิมนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นปูหมุนเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปูหมุนกระไหลทองจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะคุณลูกค้านะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ เป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะ หลังๆเป็นจักรๆวงๆจ้ะพี่ด้านหลังนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบเนื้ออะไรจ้ะพี่มีห่วงด้วยจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอย่างนี้จ้ะเป็นเหมือนเจดีย์จ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ยี่ห้าศตวรรษจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะเป็นหลังยันสี่เหลี่ยมนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งห่มคุ้มไม่ทราบที่จ้ะรายการนี้นะคะพี่มีรอยจานด้วยค่ะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระกิ่งห่มคุ้มไม่ทราบที่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อปูทิมจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สวยงามมากต่อโค้ดเลขสามนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาได้หรือว่า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ฝากลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ